เออเป็นพ่อ
ครับนมัสการครับปู่
อืมเป็นพ่อเด็ก
ครับครับก็วันนี้จะขอแนวทางของปู่เป็นโค้งสุดท้ายครับปู่
เออโค้งสุดท้ายเนาะ
ครับวันนี้ก็วันนี้ก็ใกล้วันเลขออกแล้วครับปู่
อืม
ครับครับ
คือคนนี้ละ
ครับครับหลังหลังจากปู่ปล่อยเลขตอนต่องวดมานี่ปู่ได้เอาเลขไปเสี่ยงหรือยังครับปู่
ใช่แต่มันเปลี่ยนมันเปลี่ยนตัวใหม่
อ๋อเปลี่ยนเปลี่ยนตัวใหม่ยังไงครับปู่
เปลี่ยน เปลี่ยนออกหมดเลยดู
อ๋อครับ
เขาเอานั่นนั่นล่ะ พ่อก็เลยได้ ได้ ได้เลขมาทดแทนแล้ว
โอ้ทำไมเปลี่ยนใหม่หมดอันตัวต่องวดนี่ไม่ได้เลยใช่ไหมครับปู่
ไม่ ก็ได้ว่ามันพลิกหน้าพลิกหลังนี่จักจับตัวใดกันแน่
อ๋อเสียงเสียงแล้วมันพลิกหน้าพลิกหลังใช่ไหมครับปู่
เออมันหลดเป็น มันเป็นสับสนวุ่นวายเลยก็เลยบ่เอาเลยตัดตัดปัญหาออก
อืมครับครับปู่
อืม ได้อยู่ดอกคาดว่างวดนี้จักที่เข้าตัวไหนเนอะคิดว่าเข้าสองตัวหรือสามตัวก็บ่จัก
โอ้ครับครับปู่
เพราะว่าพอมาเชียงเบิ่งมันคือหรอไหม
ครับครับปู่
อืมพอได้ขึ้นนั่นพอแล้วตื่นยังมันก็พอแล้วมาเชียงประมาณ ประมาณ บ่ายที่เข้าบ่ายสองนี่แหละ
ครับ
เลยเข้าไปเชียงในกุฏิปีกวัด นั่ง บ่อยมีพัดลมบ่อยมีแสงไฟมีแต่แสงเทียน
ครับ ครับ
เลยมาเชียงเบิ่งอ้าเรียกกูนี่คืออยู่ ทั้งล่างทั้งบนละงวดนี้
โอ้หมายหมายถึงเลขตัวใหม่ใช่ไหมครับปู่
เออมันปีนเบิดเลยปีนเผาเบิดเลย
โอ้ครับ
ปีนเผาเบิดเลขสองตัวกับปีนสามตัวกับปีนปีนขึ้นเบิดห้วย
ครับ
คือปีนหลายตัวแท้พอก็
อืมครับครับปู่
ปีนเบิดเลย
ครับแล้วที่มาที่ไปเลขที่ปู่บอกว่าคือนี่ปู่ได้มาจากไหนครับ
ได้มาจากไอ้ พระที่เขาเอาไป เอาไปกินไหม ล่ะอยู่ต้นโพ
โอ้ครับเป็นยังไงครับปู่
ทั้งกุมารทองทั้งพระหัวขาดทั้งสุแล้วเขาไปเอาไปปวดด้วยต้นโพ
โอ้ครับ
ทั้งกุมารน้อยกุมารใหญ่มีเบิด
ครับ
อยู่หั่น ผ้าห่อ ผ้าขาวขาวหรอกเขาเจ้าเอาเชือกเขาได้พันพันพันซ้ำแขนนี่ล่ะ เอาไปไว้อยู่ต้นโพจักมันนี้ยังจะว่าพอบอกขั้นใด ก็จะนั่งสมาธิเบิ่ง
ครับ
เป็นผีผู้เฒ่าออกมาไหมล่ะ
อ๋อผีผู้เฒ่าออกมาจากต้นโพใช่ไหมครับปู่
เออผีผู้เฒ่า บ่จักกี่ของดีว่าท่าน คือขวดลูกห่อผ้าขาวนี่สิพันไว้ซ้ำแขนนี่ได้หลายเงาประมาณสองคืบ
อ๋อครับ
อาจจะเป็นของบ่ดีก็เจ้ามาไว้วัดไว้ว่าเนี่ยล่ะ
อ๋อครับเอาไปไว้ตรงต้นโพใช่ไหมครับปู่
เออต้นโพ
อืม
มาไม่หยังอ้อก็เลย ย่างเข้าไปกุฏิเลยไปเชียงเบิง เลยเอาไปเชียงเบิง
ครับ
เอาแก้มัดออกให้ได้บ่ เกี่ยวโชคให้ไว้ท่าน
อ๋อเพิ่นว่าอย่างนี้ใช่ไหมครับปู่
เออ ห้อย เขาเขียนมาสิแก้มัดมองไหนแล้วนะ พัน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 เชือกอันพันได้ออก เรา ค่อยจะออกไปเอง เขาค่อยมาปล่อยมาทิมมาท่าน
ครับ
ผีผู้เฒ่าเด้
ครับครับปู่
ก็ไม่มาพันเชือกออกบาดไง ปรากฏว่าวืบหลด เป็นลมวืด บาดเดียวเนี่ยล่ะ
อ๋อ ครับ
เออแสงเทียนก็จนดับเนาะ
ครับ
พอสวดอยู่ในกุฏมันดอก
ครับ
ของคอยจิต เจ้าปล่อยคอยแล้วคอยเหี่ยวทูกไข่เด้อว่าท่านเท่าๆดอก
อ๋อครับ
ใน เออในลิมิต สั่งสมาธินั่งสมาธิจอมจิตและวิญญาณมึง นี่เป็นนี่หยัง ก็เลยเป็นผีผู้เฒ่าดังท่านหัวเขาอยู่จอยกับจอย
ครับ
นุ่งปรากฏว่านุ่งกางเกงขายาวขากล้วยนี่ล่ะลูก
ครับ
ก็เกียกผู้แห้งสีดำ
อ๋อ ครับ
อืม ให้เรียกพอมาสองคู่
ให้ตัวไหนบ้างครับปู่
อ่า คู่คู่อยู่ใต้นี่มันมันเป็นเลขลางเด้อว่าท่าน แต่ตำหนักว่า เลขที่เราให้มามันกี่ตัวตัดเอาเด้อล่ะเด้อแต่ว่าพอตัดให้แล้ว ศูนย์โอ้ยบ่แม่นเด้อ เก้า ศูนย์หกสี่ พอมาตัดให้ศูนย์หกสี่เลขสามตัว
อ๋อ ศูนย์หกสี่
เออ เดี๋ยวมาตัดออก
อ๋อครับ
นี่มันมันจะมีเก้าสี่ เก้าศูนย์ครับแปดห้าเลขล่าง
ครับ
เออนอกนั้นเป็นตัวตัวยืนเด้อศูนย์หกสี่นี่
เก้าศูนย์หกสี่เลขสี่ตัวใช่ไหมครับปู่
เออเลขสี่ตัวแต่ขนเขาตัดเลขสองตัวกัน เก้าศูนย์กับหกสี่
อ๋อครับ
เออ นี่ตัวนี้
อ๋อเพื่อนเพื่อนเขียนให้อย่างนี้หรือว่าเพื่อนบอกมาอย่างนี้ครับปู่
บอกบอกตรงๆเลยบัดบัดที่ไปกันยกมือขึ้น ห้านิ้ว
ครับ
ยกเพิ่มอีกแปดมันจะเป็นเลขล่างล่ะ
โอ้แปด
แปดห้า
แปดห้าจะเป็นเลขล่างใช่ไหมครับปู่
เอออาจจะเป็นเลขล่าง
อืมครับ
นี่แหละลินเขาตัดเลขสองคู่นี่ก็ได้ ตัดตัดเลน เก้าศูนย์หกที่ตัดตัดตัดสองตัวนี่ก็ได้
ครับ ครับ
ก็เลขสามตัวเพราะว่าเกี่ยวศูนย์เขา
ครับ
มันคนตายเนี่ย
ครับปู่
อ่าตายนี่ก็เป็นศูนย์
อืมครับ
นี่แหละมีแนวทางตัวนี้เลยที่ฝาก
ครับ
โอ้เออเอฟเมนเขาไปเชียงเบิง มือเช่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
ยาย ยายฝันว่าจะกี่ได้ลาบัดนี้
ครับครับปู่
ฝันว่าได้ ได้กินลาบเนี่ยก้อยงัวไหม
โอ้ครับครับปู่ได้กินลาบเนื้อใช่ไหมครับปู่
เออนี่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 คู่นี่แหละ นี่คู่นี่แหละจักว่าวันที่เข่าสามหรือเข่าสองเด้อ
ครับครับปู่
นี่แหละเลขคู่นี่ละ
เลขตัวที่อันผีคนแก่ให้มานี่ใช่ไหมครับปู่
เออผีผู้เฒ่าเนี่ย
ครับ
เพราะว่าบ่รอดงวดนี้แม้จังไรก็ต้องบ่ล่างกระบน
ครับ
อืม นี่แหละมีสำนี่แหละแนวทางก็เลยบอกให้ เอฟ ซี มีน้อง พิจารณาการเรียนการ เรียนลองเบิ่งว่ามันสิเป็นยังไง
ครับครับปู่
อืม
อืมปกติปู่ปู่เคยเห็นเพื่อนไหมครับว่าทำไมเพื่อนมาจากไหนครับปู่
พอก็เลย บ่ บ่เลยบ่เลย บ่เลยบ่เคยเห็นเลย
ครับ
พอไปแก้ไอ้ที่เขาพันมานั่นน่ะ
ไม่เอา
พอใส่ผ้าขาวดอก พัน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 รอบๆแล้วล่ะ ทำแขนน้องนี่ล่ะทางไงมัน เลยแก้ออกพอกันบ่ได้เปิดเบิ่งจักเป็นหยังด่วน
ครับ
ที่มันจีเท่าล่ะล่ะ จีเท่าครับ เพราะว่ามันเป็นจีเท่าก็ดู
เป็นขี้เถ้าที่มีคนเอามาไว้อยู่ต้นโพใช่ไหมครับปู่
เขาแล้ว เออแมนแมนแมนมึงไว้กับต้นโพ ฝันเกี่ยวกับเท่า แมนอยู่งวดนี่ เออ เขาก็ต้องมาล่ะบ่บ่ตัวใดตัวหนึ่งล่ะมัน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 ปีนเบิดเลยปีนพอเคียงเบิ่งหรอก
ครับตัวไหนครับปู่ที่มันปีนครับปู่
เออไป ไปเออไปแหกตานี่ก็ปีนเข้าศูนย์นี่ก็ปีน มันปีนออกมาเลยบาทนี่พอเลยมาเชียงคู่กันครับ ศูนย์หกสี่นี่
ครับ
แปดห้ากับเก้าศูนย์นี่ หลายออกมาได้ลูกทั้งสามแถว บ่เคยหงายสี่เด้พอเจียงโดยมากมันที่หงายแถวนึง
ครับ
เออแถวเดียวอันนี้ปีนเผาวัดเลยบาทนี่
อ๋อหรือว่ามันจะถูกทั้งบนทั้งล่างหรือเปล่าครับปู่งวดนี้
ก็แน่ใจเลยล่ะบาทนี่พอกับการันตีบ่ได้แต่ว่าปีนวัดเลยกระดาษสมุด
ครับ
ของเราแผ่นนี้ไงนั่น
ครับ
เออพ่อก็ว่างไว้ก็นั่งทำพิธีสวด สวดแล้วประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้วล่ะ เลยเมื่อนตาออกมาเบิ่งข้าว ตกตะลึงเลย มันปีนขึ้นมาบัดเลยกระดาษแผ่นนั่น
โอ้ครับ
โอ้ แล้วไม่แยกออกปิ้นคือเขา
ครับ
โอ้ยพอแล้วเที่ยงสองเที่ยงนี่พ่อก็เลยว่ายุติ
ครับ
เออเอากันที่ให้กัน ที่บ่รบกวน เออจิตวิญญาณของพ่อใหญ่อีกแล้วล่ะเอาซ้ำนี่ก็หูแล้วว่ามันปิ้นขึ้นมาสองเที่ย เอาซ้ำนี่เนาะพ่อใหญ่เนาะว่าซั่นลูกหลานก็สิบ่ได้ บังคับจิตใจอีกเนี่ยบ่เชียงอีกเที่ยงสองเที่ยแล้วก็พอแล้ว พ่อก็ว่างเลยดับเทียนปืบปลด
ครับแล้ว
นี่ล่ะ
พ่อใหญ่นี่หลังจากที่แกบอกอันตัวเลขมานี่แกได้บอกอะไรอีกไหมครับปู่
บ่ได้บอกหยัง ไม่แต่ว่า มีแตลมมืดประเดียว ลมแห้งอยู่
ครับ
ไปเลย เออหลังจากบอกแล้วก็ล่ม
ครับ
มีลมพัดพายแล้วก็เออแล้วก็ออกไป นี่ละเอาคู่นี่ละ
อืมครับ
อืมที่เราให้มาเนี่ย
เอาเก้าเก้าศูนย์หกสี่แล้วก็สามตัวเป็นศูนย์หกสี่เนี่ยปู่
เออเอาตัดเอาเลขสามตัวซะก่อน
อืมครับ
เออ ตัดซะก่อน
ครับครับปู่
แล้วก็จะพอมาเรียนเลขล่างแปดห้า
ครับ
อืม นี่ล่ะบ่หลายคู่ดอก
ครับ
เอาที่เฉพาะที่พอเสียงนี่แหละมันเข้าก็คือ เราเข้าเลยบ่บ่บ่เสียงอีก
อืมครับครับปู่
โอ้ยบ่เข้าหลายงวดเด้ที่เอมินได้มันเป็นจังได หรือว่าบุญเอ่อบุญพลานี่สูงพอเบิดละบ่
ครับคิดว่าน่าจะเป็นงวดนี้แหละครับปู่น่าจะมาตรงๆอยู่ครับ
จังว่าโอ้ยได้แต่พ่อพรภาวนาญาติโยมเพิ่นได้เงินได้ทองแหละเพิ่นได้ไปใช้หนี้ใช้สิน
ครับ
ขณะพอเป็นห่วงน้ำญาติโยมกูบ่มีอยู่มีกินก็เองว่าถึงได้แห้งกรรมก็ไปอีกบาดนี่
ครับ
แห้งที่เป็นกรรมอีกแหละ
อืมครับ
เอา
เอาแล้ว
ได้หมด
ครับก็งวดนี้ก็เป็นตาถูกอยู่นะครับปู่เพราะว่ามีคนเอาเลขไปเสี่ยงแล้วฝันดีใช่ไหมครับปู่
เออฝันว่าได้กินลาบ คล้ายๆกับลาบงัวเฮานี่ล่ะ ลาบงัว
ครับ
จุดปุ่มจุดแกงน้ำว้าวบาดเนี่ย กินทั้งต้มทั้งแกงบาดเนี่ยมันที่ว่าแมนอยู่บ่
อืม ครับครับปู่
เออเพราะว่าที่แมนอยู่นะงวดนี้
ครับ แล้วเขาเอาไปเสี่ยงกันเยอะไหมครับปู่กี่คนครับ
ไป นี่ก็ข้างวัดนะ สามที่หลังบ่ เขาก็ว่าฝันดีอยู่บางคนก็ฝันว่าเขาเท่ามาให้
ครับ
บางคนเขาฝันฝันว่าได้เลี้ยงลูกน้อย
อ๋อครับ
เอาเลี้ยงตัวนี้ไปเลี้ยงก็ต้อง ฝันว่าทุไปต่างๆนานาล่ะ
ครับ
มันสิบ่แม่นซะบ่
อืมครับถ้าว่าเป็นตามลัทธิของแต่ละอาจารย์นี่ถ้าฝันได้กินของมีคนเอาของมาให้นี่เลขก็จะถูกแล้วนะครับปู่
พ่อก็ว่าจังซั่นแน่ล่ะเอมิน
ครับ ครับ
ตอนนี้อยู่ได้กินน้ำเขาแล้ว มันจังไหนบาฟ้าไว้ก็ต้องถือ
ครับปู่
บ่เหลือลูกกันได้กินน้ำเขาดิ
ครับ
ขน้องว่าได้กินน้ำเขาเนี่ย พอบ่การันตีปานใด
ครับ
ตกใจอยู่
ครับปู่
เออกับอีกอย่างนึงเขาเอาสำหรับถ้าเขามาให้เขากินนี่ กัน กันบ่ได้กินจะข้ามเขายกพระเขานี้ได้หลายยับไปเรียนเลยเลย
อืมครับปู่
เดี๋ยวได้ก็บ่เจอ
ครับ
อ่า อันนี้ย่ายนี่ฝันว่าได้กินลาบ กินจนเบิดจานแม่ล่ะ
ครับ
เนี่ยแดงจึงครึ่งอยู่
ครับอันรอบนั้นแอดมินจำได้อยู่ครับปู่ฝันว่ามีคนเอาเนื้อมาให้กินตอนนั้นก็ถูกสามตัวเลยครับปู่
เออมันเข่าอยู่แล้วน่าล่ะ
ครับที่เก้าหกสองหรือเปล่าครับปู่ที่ถูกสามตัวงวดนั้นนะครับ
ช่วงนั้นก็ เออพอจำว่าได้เข่าอยู่มันเข่า เข่าสามตัวเด้
ครับครับปู่
อ่าบัดที่นี่ พ่อใหญ่นี่ให้มานี่เขาต้องตัดเล่น
ครับ
ตัดเลยตัดที่คือปัวเนี่ยล่ะ
ครับปู่
เออคือปัวเนี่ยละ
ครับครับ
อัน เรียกบนมุสือมันคือดีถลามาออกแปดทางนี่ก็ได้
ครับปู่
แปดทางกับเก้าศูนย์นี่พยายามพยายามพยายามมึง อืม คนถามหาปูว่าเขา
ทำหาอยู่ครับปู่
คอมเมนต์มาเขา โอ้ยเนาะนี่เกินชาติ
เอฟซี ก็บอกงวดนี้ขอตรงๆนะครับปู่
เอาตรงๆได้อยู่พอให้ ศูนย์หกสี่ลูก
ครับ
ตรงๆไป
ครับ
อ่า เอาตรงๆเลยตัวนี้ละ
ครับครับปู่
ส่วนเก้าศูนย์กับแปดห้านี่เป็นเรื่องอาจจะลงล่างน้ำ
ครับ
นะสองคู่นี่
ครับ ครับปู่
บอกบอกให้ซี่เขาน้ำเนี่ย
ครับครับ
อืมเก้าศูนย์แปดห้าตัวตรงก็คือศูนย์หกสี่
ครับ
อืมจับใจเอา
ครับปู่
อืม
ครับผมยังไงก็ขอขอบคุณปู่นะครับผมสำหรับแนวทาง
ติดเว้นทั้งไหนแม่ลูกเขาถามหาพ่อน่ะหลายคนบ่
ก็ ก็ทาง เอฟ ซี ทางช่องส่วนใหญ่ก็ถามหาปู่กันเยอะอยู่ครับรอแนวทางปู่ครับ
อืมโอ้ยบรรลุคิดบรรลุใจถึงไงแม่งวันนี้
ครับเพราะว่า เอฟ ซี ส่วนใหญ่ก็เคยถูกเลขสามตัวกับปู่งวดนั้นกับปู่ตรงๆเลยงวดนั้น
เออนี่เราพ่อให้ตรงตรงตรงเพื่อไม่ตัดออกสามตัว
ครับ
ศูนย์หกสี่
ครับปู่ศูนย์หกสี่
เออวงกลมเลยให้ ญาติโยมเพิ่นในเบิ่งน้ำ
ครับครับปู่
เออ ทำเด่นละนี่พอเด่นออกไปแล้ว
ครับครับปู่
เอาเอาไม่เท่านี้ละ
ครับผม ครับครับขอบคุณปู่มากๆนะครับผมขอบคุณครับ
เออ เออเจริญพรลงได้
ครับสาธุครับปู่ครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูแนวทางของปู่ลึกลับโค้งสุดท้ายนะครับผมเตรียมแคปหน้าจอกันได้เลยนะครับ นะครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอกันไว้เลยนะครับสำหรับแนวทางของปู่ลึกลับโค้งสุดท้ายนะครับแนวทางประจำงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับตัวเด่นแอดมินก็ขีดเส้นใต้ไว้ให้แล้วนะครับ ปู่ก็ให้มาแล้วตรงๆนะครับผมศูนย์ หก สี่นะครับผมยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมแล้วก็ท่านผู้ชมทางช่องนี้มีโชคมีลาภกันทุกๆท่านเลยนะครับยังไงก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ